ก็ไอ้ส้มตำปลอมๆนี่ไงป้า มันทั้งไม่อร่อยไม่ได้เรื่องข้าวเหนียวนี่ก็บูดไก่นี่ก็ทอดไม่สุก อย่างนี้ป้าไปทำส่งขายลูกค้าได้ยังไงอะเอาคืนไปเลยป้า
เฮ้ย นางดาวแกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ป้าไม่มีบริการส่งอาหารถึงบ้านนะ สงสัยจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลซะแล้ว เดี๋ยวป้าจะลองโทรไปเบอร์นี้หน่อย
เออว่าไงแก ใช่ฉันกลับไทยแล้ว เนี่ยว่าจะออกไปหาอาหารไทยกินอยู่พอดีเลยอยู่ที่นู่นน่ะแทบไม่ได้กินอาหารไทยเลยแก แน่นอนก็ต้องเป็นส้มตำอยู่แล้วที่ฉันอยากจะกินน่ะกินด้วยกันไหมล่ะ ไม่ว่าง ก็ได้เดี๋ยวฉันกินเผื่อเอง อ่ะโอเคโอเคงั้นไว้เจอกันนะแกบ๊ายบาย เก็บกระเป๋าก่อนดีกว่าแล้วค่อยออกไปหาส้มตำกิน โอ๊ย เดี๋ยวนี้ร้านส้มตำมันหายไปไหนหมดเนี่ย อย่าบอกนะว่าเจ๊งไปหมดแล้วอะ แล้วอย่างนี้ฉันจะไปหากินที่ไหนแล้วเนี่ยคนยังอยากกินส้มตำอยู่อะ เฮ้ย นี่มันส้มตำป้าแจ๋วที่เคยขายอยู่หน้ามอนี่ โหเดี๋ยวนี้ย้ายมาขายแถวนี้แล้วเหรอ อุ้ย มีบริการส่งถึงบ้านด้วยอ่ะ ดีเลยสั่งส้มตำป้าแจ๋วมากินดีกว่า หายอยากแล้วเรา สวัสดีค่ะสั่งส้มตำหน่อยค่ะ โอเคค่ะเอาส้มตำไทย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านแล้วเหรอคะเออโอเคค่ะได้เดี๋ยวออกไปค่ะ
อ๋อนี่ส้มตำที่สั่งไว้ครับ
ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ โอ้ย ตายแล้วแซ่บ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 แน่ๆไหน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  เอ๊ะ อะไรเนี่ย ไหนลองชิมลาบสิ อืมอืม อืม ข้าวเหนียวก็บูด นี่ ไหนลองไก่ดิ เฮ้ย ไก่ก็ทอดไม่สุกโอ๊ยอะไรวะเนี่ย ทำไมฝีมือป้าแจ๋วตกขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไม่ได้การแล้ว อะไรวะโทรไปก็ไม่รับสาย อะไรเนี่ยสั่งไปตั้งห้าร้อยไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยอะ อย่างนี้ป้าแจ๋วต้องรับผิดชอบ
อืม พอแล้วไม่ต้องเยอะ <laughs> เอ้ย นี่ถ้ารู้นะ ว่าสวมรอยเป็นร้านส้มตำดังๆแล้วมีลูกค้าเยอะขนาดเนี้ย น่าจะทำไปตั้งนานแล้วเนาะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ก็แค่ทำใบปลิวขึ้นมาใหม่ใส่เบอร์เราไป <laughs> ทีนี้ลูกค้าร้านส้มตำยายแจ๋วก็กลายเป็นลูกค้าร้านเราแล้ว เงินทองมันจะไปไหนได้วะไอ้แมน สวัสดีครับ อ๋ออ๋อร้าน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 ส้มตำป้าแจ๋วครับ อ๋อสั่งส้มตำนะครับ โอ้ตำปูสิบถุงเลยเหรอครับ อ๋อได้ครับได้รับรองเลยนะครับว่าส้มตำร้านยายแจ๋วอร่อยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับสิบถุงนะครับได้ครับสส่งส่งที่บ้านเหรอครับเออ ผมว่านัดส่งดีกว่าครับส่งลงมาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปส่งให้นะครับ ครับครับขอบคุณครับ นี่สิวะไอ้แมนช่องทางรวย <laughs> ไม่รวยชาตินี้แล้วรวยชาติไหนรุยครับรุย ตำปูปลาร้า ฮัลโหลครับใกล้ถึง ครับครับ มาแล้วครับ เอ้านี่คุณลูกค้าที่สั่งส้มตำเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันเอง คนที่สั่งส้มตำสิบถุงอ่ะ
อ๋อนี่ครับแต่ ทำไมเสียงตอนสั่งดูแก่ๆเหมือนคนแก่เลยอะฮะ
ก็เพราะว่าป้าแจ๋วตัวจริงโทรมาสั่งเองนี่ไง
ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วตัวจริง
เชิญข้างในเลยค่ะลูกค้า
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วจำหนูได้ไหม
อืมหน้าคุ้นๆนะ ไม่รู้เคยเจอที่ไหนอะ
หนูเองดาวอ่ะจำได้ไหมดาว
ดาว อ๋อ ดาวประดับด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหดาวเดี๋ยวนี้สวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะ ไปไงมาไงแล้วเนี่ย
โอ๊ยเรื่องอื่นเนี่ยเอาไว้ก่อนเถอะป้า ตอนเนี้ยฉันขอให้ป้ารับผิดชอบไอ้ส้มตำนี่ก่อน
รับผิดชอบ รับผิดชอบส้มตำอะไรนางดาว
ก็ไอ้ส้มตำปลอมๆนี่ไงป้า มันทั้งไม่อร่อยไม่ได้เรื่องข้าวเหนียวนี่ก็บูดไก่นี่ก็ทอดไม่สุก อย่างนี้ป้าไปทำส่งขายลูกค้าได้ยังไงอ่ะเอาคืนไปเลยป้า
เฮ้ย นางดาวแกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ป้าไม่มีบริการส่งอาหารถึงบ้านนะ แล้วป้าก็ไม่ได้ลงแอปส่งถึงบ้านด้วย แล้วเนี่ยมันมาจากไหนใครไปส่งแก
อะไรนะป้า ร้านป้าไม่มีบริการส่งถึงบ้านเหรอ ถ้าอย่างนั้น เนี่ย โบชัวร์นี้คืออะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เบอร์ป้านะ และคนชื่อแมนป้าก็ไม่รู้จักด้วย
เฮ้ย จริงดิ
เนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย หนูงงไปหมดแล้วนะป้า
สงสัยจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลซะแล้ว เดี๋ยวป้าจะลองโทรไปเบอร์นี้หน่อย ฉันนี่แหละ ป้าแจ๋ว ส้มตำสายอีสานตัวจริง
แก ไอ้มิจฉาชีพ ฉันว่าเรารีบแจ้งความจับมาเลยดีกว่าป้าแจ๋ว
เออไม่ไม่นะครับป้าแจ๋วคือ คืออย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะครับ ผมผมไม่มีทางเลือกผมตกงานนะครับป้าแจ๋วคือผมไหว้แล้วครับ คือผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับป้า
แกทำให้ร้านส้มตำฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง ฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้หรอก นั่นไงรถตำรวจมาแล้ว
ป้าป้าป้าแจ๋วป้าแจ๋วคือคือ คือคือผมขอโทษนะป้าแจ๋วอย่าเอาผมเข้าคุกเลยนะครับ ผม ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับป้า
มาขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้วไหม ไปขายส้มตำต่อในคุกกันเลยไป